ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด stream บน Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เป็นสาย stream เกมหรือว่าสายไลฟ์สด ขายของอะไรพวกนี้ครับผมต้องดูคลิปนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะผมเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้ว search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับผมอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้แล้วครับผม พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย พอกดเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะผมตรงด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม ให้เรามาเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่ครับผมเพิ่มคนดู live stream นะครับผม ในส่วนของบริการนะผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผม ก่อนสั่งซื้อผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผม ในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่ live stream สดของเรานะครับผมกด Copy ลิงก์มา กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนของผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดคนดูนั่นเองนะครับผมเอาสัก20คนละกันเนาะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะผมเพียงแค่1บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมพอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดส่งไปได้เลยครับ นี่นะครับผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ live stream สดของเรานั่นเองนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นที่เราเพิ่มปริมาณคนดูของเราไปนั่นเองนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินได้เลยครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผม ชิวเพย์ ซองอป Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับผม ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผมเติมขั้นต่ำ10 บาทครับผมและสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะครับผมสำหรับ สแกน QR code นะครับผม สแกนใครที่สแกน QR code นะผมหรือว่าเติมเงินผ่าน QR code นะผมเมื่อเติมเงิน 2,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผม ซองอป Wallet ก็เหมือนกันนะครับผมเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง 2% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่า ให้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราแล้วพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพไปหาแอดมินกันได้เลยครับผมแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของเมนูบริการนะครับผม มีให้เลือกเลยและราคากันเลยทีเดียวนะครับผมเข้ามาดูกันได้แล้วผมส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผม นี่นะครับ สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะครับผม ให้มาติ๊กตรงด้านบนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter Tiktok หรือว่า Telegram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมส่วน IG ก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับผม เพิ่มถูกใจราคาถูกเพิ่มยอดวิว story นะครับผม เพิ่มยอดวิวคลิป reel อื่นๆอะไรอีกมากมายนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลย ส่วน Facebook ก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับผมเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับผมนี่ครับเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผม เพิ่มคอมเมนต์หรือว่าเพิ่มยอดแชร์นะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ เพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% กันเลยทีเดียวผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้ไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมเข้าไปดู live stream สดของเราเลยนะครับ ว่ายอดคนดูของเราขึ้นมาหรือยังครับผม นี่นะครับผมยอดคนดูของเราก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับ จาก 14 16 คนแล้วนะครับผม อาจจะช้าบ้างนะผมเพราะว่ามันกำลัง run ตามคิวแล้วผมแต่ว่ายอดคนดูของเราก็เพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยนะครับผมการันตีเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจนะครับผม หรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมเข้ามา search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ